เอาละครับผมก็ได้ทำการซื้อแอร์เคลื่อนที่มาแล้วนะครับแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ 9,000 BTU นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันได้อะไรบ้างนะครับผมในราคา 3,420 บาทนะตอนนี้นะก็คือวันที่ 8.8 นั่นเองนะครับผมจะได้ราคานี้นะครับใครได้ โค้ดส่วนลดได้ค่าจัดส่งฟรีก็น่าจะลดลงไปเยอะกว่านี้นะซึ่งแอร์ของผมก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็น 9,000 BTU ถ้าเกิดใครอยากได้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับผม อันนี้เพิ่งมาส่งหมาดๆเลย ไม่รู้มีใบประกันมาหรือเปล่า ก็คือถ้าเกิดมาข้างๆฝั่งนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าแอร์เคลื่อนที่กำลังไฟว่า พิกัดต้นไฟเหรอ220 วัตต์ กำลังไฟ480 วัตต์ แต่ว่ามันความเย็นในตรงนี้ที่มันบอกว่าความจุเย็น 1,200 วัตต์นะครับผม อะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นชนิดสินค้าก็น่าจะเป็นรุ่นมั้งครับ JHS A 019-04 KRA ก็จะประมาณนี้แต่ผมจะมาแกะข้างในให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงหน้าตายังไงแล้วก็ได้อะไรมาบ้างนะครับผมซึ่งตัวที่ผมสั่งมาผมไม่เอารีโมทนะครับมันจะมี รีโมทกับไม่เอารีโมทอะไรประมาณนี้นะผมไม่ได้เอารีโมทมางบไม่ถึงครับงบผมมีแค่ 4,000 บาทนั่นเองนะครับผมก็คือผมสั่งมาก่อนหน้านี้ก็คือมันอยู่ประมาณ 3,690 บาทผมก็ทำการสั่งเลยผมไม่รอวันที่ 8.8 นะผมก็เลยได้ราคาที่แบบมันแพงขึ้นมาอีกนิดนึงรวมค่าส่งเข้าไปอีกประมาณ200กว่าบาทผมก็ได้ราคาที่แบบ 4,000 บาทอะไรประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ถึงหรอกประมาณสัก 3,950 บาท <laughs> อีก50 บาทครบ 4,000 แต่ถ้าเกิดใครสั่งตอนนี้คือจะได้ราคา 3,400 นั่นเองนะครับผมลองไปจัดการดู โอเคเดี๋ยวผมทำการ แกะให้ดูเลยแล้วกันเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับเป็นพยานให้ผมด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอะไรมันแตกหักหรือเปล่าถ่ายคลิปเป็นพยานไปด้วยครับ ขอตั้งกล้อง ขอตั้งกล้องแป๊บนึงครับโอเคครับตั้งกล้องเสร็จแล้วเรามาดูครับว่าข้างในมันจะแตกหักเสียหายอะไรหรือเปล่านะครับผมแต่แอร์เคลื่อนที่ตัวนี้หนักมากเลยนะ <laughs> หนักจริงครับ ขั้นตอนแรก ตัดเลยครับผม ใหม่แกะกล่อง โอ้โห ผมขายต่อได้ไหมผมขายต่อ 5,500 ได้ไหมมีใครสนใจซื้อไหมครับ 5,500 ซื้อ 4,000 ขาย 5,500 บ้าไปแล้ว อันนี้เป็นสินค้าเป็นของจีนนะครับผมบอกก่อนเด้อ อันนี้เป็นของจีนผลิตที่จีนครับ ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ก็เป็นของจีนเหมือนกันครับ เสียงเบาหรือเปล่าเสียงเบาต้องขออภัยด้วยครับ แอร์เคลื่อนที่อัจฉริยะ อัจฉริยะ มาแล้วมาแล้ว คู่มือการใช้ไม่มีใบประกันให้ เขาแถมคู่มือกัน ห้องเปียกเลย แป๊บหนึ่งครับ อันนี้เขาแถมมาให้ด้วยนะครับคู่มือการใช้งาน แต่ไม่มีใบประกันมาให้อ่ะอุ้ยเป็นภาษาไทยด้วยนะคือแจม นึกว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ภาษาไทยโอเคครับ มาดูข้างในกันต่อ ฝากไว้ก่อน มันต้องแกะออกยังไงอ่ะ ต้องเปิดจากข้างบนใช่ปะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้หนึ่งชิ้นครับที่ได้มา เหมือนแบบเป็นปลั๊กสองตา ยกขึ้นได้ป่าวะ โอ้โหหนักหนัก หนักเอาเรื่องเลยครับ โอ้ย หนักครับยกไม่ขึ้น เดี๋ยว จะเอามันนอนลงมันก็ไม่น่าจะได้นะ ถ้าเกิดมีใครมาจับตรงนี้ให้ก็น่าจะขึ้นได้อยู่ครับ เอายังไงดีวะ โอ้คนเดียวลำบากจริงๆ ทำไมไม่ โอ้ หนักจริงครับผม ยกไม่ออกเลย หรือผมต้องการกรีดกล่องออกแล้วกรีดกล่องก็ไม่ได้ดิ เผื่อมันมีประกันอะไรนู่นนี่นั่นอยู่ เผื่อมันไม่เย็นอย่างเงี้ยกรีดกล่องไม่น่าจะได้ครับ ยกไม่ขึ้น หู หนักเอาเรื่อง เอายังไงดีอะถ้าเกิดนอนก็กลัวแอร์จะพังนะครับ มันก็ยังไม่พังหรอก ถ้าเกิดแบบนอนมันลงอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้อีก เพราะว่าอาจจะทำให้น้ำยาแอร์อย่างเงี้ยมัน มีปัญหาได้นะครับ หรือต้องหาคนมาช่วย ถ้าไม่มีใครมาช่วยเลยตอนนี้ เดี๋ยวลองอีก จะออกหรือเปล่า ไม่ได้ มันตัดนี้เลย อันนี้ของแถมนะครับ ก็ อันนี้ตอกหน้าต่างเรามาทำให้ดู โยนไป ใช้ได้ ท่อ เฮ้ยทำไมมันมีสายน้ำมาให้ด้วย ทำไมมันมีสายนี้มาให้อ่ะ คือมันไม่มีระบบระบายน้ำในตัวหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ใบประกันนี่ใบประกันมาแล้ว มีใบประกันด้วยนะครับ มีท่อมาให้ วาง นี่ออก และ เขาให้อันนี้มาด้วย ไอ้ตัวนี้เราจะเอาไว้ ต่อใส่บานเกล็ดนะครับ ถ้าเกิดใครมีหน้าต่างเป็นบานเกล็ดนะ ก็สามารถต่อนี้ได้เลย ต่อเข้าไปในบานเกล็ดอย่างเงี้ยถอดบานเกล็ดออกแล้วก็เอานี้เป็นใส่แทนละ มันมีวิธีทำอยู่ แต่จะลองดูว่าผมจะทำได้หรือเปล่า น้ำมาจากไหน ลื่นลื่นลื่นน้ำหกเลยที มีแมงหมี่ด้วยโว้ย มันติดตรงนี้ใช่ไหมตะกี้มันไม่ออกเนี่ย อ้าว ชิบหาย <laughs> โง่อยู่ตั้งนาน <laughs> มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็พยายามยกอยู่มันก็ไม่ขึ้น เอานี้มันออกได้ ไอชิบหายแล้ว โง่อยู่ตั้งนาน โอเคครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แกะออกก่อน แถมแมงหมี่มาด้วยหนึ่งตัว สินค้าเป็นของใหม่นะครับผม ตัวสินค้าใหม่ครับ แต่เป็นภาษาจีน ไปดูใกล้ๆกันไหม ก็คือจะเป็นภาษาจีนแบบนี้เลย อ่านไม่ออก ก็ต้องกดมั่วๆนะครับ <laughs> มาดูข้างหลัง เฮ้ย แต่ข้างหลังอ่ะมัน โอเค สินค้าก็ดูเหมือนจะใช้ได้นะครับ แต่ต้องมาเปิดดูว่ามันเย็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็คือ อันนี้เป็นตรงคอยเย็น อันนี้ลมออก อันนี้คอยร้อน คล้ายๆกับรุ่นที่ผมใช้เลยอ่ะ เหมือนกันเด๊ะเลยนะ จุดเปิดก็คือจุดนี้ เราก็ดึงตะแกรงอันนี้ออกไปได้ ข้างล่างก็เป็นคอยร้อน น็อตเหมือนกันเด๊ะเลย แสดงว่ามันเป็นตัวเดียวกันไหมเนี่ย กับ 6,000 BTU ที่ผมเคยใช้นะ รูน็อตเหมือนกันเด๊ะเลย ข้างบนก็คล้ายๆกันนะ เหมือนอะเหมือนมาก อันนี้ติดภาษาจีนมาเต็มที่เลย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันไม่บอกว่ากี่ BTU อ่ะ มันไม่ได้เขียนไว้ ใครดูออกบ้างครับ ก็จะประมาณนี้นะ รู้แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำยา ใช่ป่ะ R20 R209 เราไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ ไอ้ตัวนี้ติดของใหม่มา แกะออกก็ได้ไม่แกะออกก็ได้แล้วแต่เราครับ โอเค โดย รวมถือว่าใช้ได้ แต่จะมาลองเปิดดูว่ามันจะเย็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ไอ้ตรงเนี้ยก็อ่านไม่ออกหรอก แต่ว่าผมเคยใช้แอร์ตัวเก่ามา มันก็น่าจะมีบอกอะ น่าจะรู้อยู่มั้ง แต่มันมีภาษาไทยบอกกูนี่ ในคู่มือการใช้อะมีภาษาไทยก็ไปเปิดดู อันนี้เซ็นเซอร์รีโมท อันนี้ปุ่มเปิดปิดแน่นอน เป็นปุ่ม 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 ไม่รู้อันไหน up อันไหน down โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบนึงว่าผมจะใช้มันยังไง โอเคครับโดยรวมจัดได้โอเค ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงจะเย็นหรือเปล่า แต่โดยรวมก็คือ ใช้ได้ แต่ของแถมที่เขาให้มา นู่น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  แต่ผมก็ทำโครงมุ้งเรียบร้อยแล้วนะยังไม่เรียบร้อยนี่หว่า คือแบบ พร้อมให้แอร์มาบรรเลง <laughs> ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับผมโอเคครับถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ